ครับสวัสดีครับนักเรียนนะครับ วันนี้นะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนของครูออนอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับเราจะเรียนในวิชานะครับเขียนแบบเทคนิคเบื้องต้นนะครับ ที่เห็นนี้นะครับเป็นรูปใบงานของเรานะครับ เป็นใบงานที่เราต้องเขียนวันนี้ นะครับ ทีเนี้ยนะครับใบงานเนี้ยนะครับเดี๋ยวครูจะถ่ายนะครับรูปนะครับให้มันชัดเจนกว่านี้ให้มันเป็นแบบนะครับให้เราได้ปฏิบัติงานนะครับ เขียนแบบในการส่งครูนะครับ ทีนี้นะครับอุปกรณ์ที่เราต้องใช้วันนี้นะครับ ขาดไม่ได้เลยก็คือดินสอ นะครับยางลบ ฟุตเหล็ก ฟุตเหล็กเสร็จก็มีวงเวียนครับ มี ไม้เซ็ตสามเหลี่ยม นะครับ แล้วก็มี เพจ วงกลมนะครับ เพจวงกลม ก็พยายามเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมนะครับ เราก็จะได้ ปฏิบัติงานได้ง่ายขึ้นและก็เร็วขึ้น นะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเรา ได้ใบงานของเราแล้วนะครับ สิ่งที่เราต้องทำต่อไปนะครับก็คือ การตีกรอบของกระดาษนะครับ การสร้างกรอบของกระดาษเขียนแบบขึ้นมานะครับ กรอบของกระดาษเขียนแบบขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับที่เราเคยเขียนส่งครูมาแล้วนะครับ ก็การตีกรอบนะครับ จากขอบของกระดาษในฝั่งซ้ายมือของเรานะครับ ให้ระยะที่ 15 มิลนะครับ แล้วก็ตีเป็นเส้น เป็นกรอบนะครับ ฝั่งนี้ฝั่งขวาฝั่งซ้ายมือ 15 มิล ฝั่งซ้าย 10 มิล ข้างบนก็ 10 มิลลิเมตร ข้างล่างก็ 10 มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ตีเป็นกรอบขึ้นมานะครับ แล้วก็ส่วนตัว บล็อกข้างล่างนี้นะครับ ตัวบล็อกข้างล่างนี้เราก็ สร้างบล็อกแรกก็คือ 15 มิล นะครับครูให้ 15 มิลนะครับ ช่องแรก 15 มิล ช่องถัดไป 10 มิล ช่องถัดไป 10 มิล ช่องถัดไปก็ 10 มิลนะครับ อย่างละ 10 มิล นะครับ ส่วนการแบ่งช่องในแนวตั้งนะครับ 1 ช่องเนี้ยนะครับ 1 ช่อง 1 ช่องเนี้ยนะครับ ช่องในแนวตั้งเนี้ยระยะนะครับ แต่ละช่องนะครับก็คือ 45 มิล นะครับ 45 มิล แล้วส่วนตัวท้ายเนี่ยนะครับจะ ปล่อยไปเท่าไหร่ก็ไม่ว่ากันนะครับ ปล่อยไปเลยนะครับ ให้ได้ช่องที่ 1 2 3 เนี่ยอย่างละ 45 มิลนะครับ เราก็จะได้กรอบของกระดาษออกมานะครับ อันนี้นะครับเราต้องเขียนให้เหมือนเดิมทุกครั้งนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เมื่อ เรา ได้อุปกรณ์ครบแล้วนะครับเราก็สร้างกรอบ ของกระดาษเขียนแบบขึ้นมานะครับสร้างกรอบของกระดาษเขียนแบบขึ้นมานะครับครูก็สร้างกรอบของกระดาษเขียนแบบขึ้นมาใหม่นะครับทีนี้เราก็จะมาเขียนชิ้นงานชิ้นนี้กันนะครับชิ้นงานนะครับก่อนอื่นนะครับ ใบงานของเราเนี่ยนะครับเราก็ต้องศึกษา ใบงานของเราให้มันดีก่อนนะครับว่าเราจะเขียน ในลักษณะ แบบไหนนะครับตัวนี้นะครับถ้า เห็นจากรูปนะครับขนาดนะครับก็คือ60คูณกับ60มิลลิเมตรนะครับ ถ้าเราจะให้มันง่ายเข้าไว้นะครับเราก็ต้องสร้างเป็นกล่องสี่เหลี่ยมขึ้นมาก่อนนะครับขนาด60มิลคูณ60มิลลิเมตรนะครับเราก็เริ่มสร้างกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ สร้างก่อนนะครับสร้างเส้นก่อนละกันนะครับ60มิลลิเมตรนะครับ เราก็กะระยะนะครับให้อยู่ตรงกลางของกระดาษพอดีนะครับตรงกลางของกระดาษพอดีเพื่อให้ มัน balance กันนะครับมัน balance กัน นะครับ ทีนี้นะครับเราก็สร้างเส้นนะครับเส้นตรงขึ้นมาสักเส้นหนึ่งแล้วกันนะครับ นะครับสักเส้นหนึ่งนะครับครูก็กะระยะเอา นะครับครูวัดระยะนะครับ จาก ขอบ ด้านล่างของกระดาษนะครับ วัดระยะมานะครับ วัดระยะมาที่120มิลลิเมตรนะครับครูก็ mark ไว้ นะครับทำสองฝั่งนะครับ นี่ก็120เช่นเดียวกันนะครับ120มิลเราก็ mark ไว้นะครับ พอ mark ไว้เสร็จปุ๊บนะครับเราก็ใช้ ไม้บรรทัดนี่แหละฮะฟุตเหล็กเนี่ยลากผ่านนะครับ เส้นเต็มบางนะครับมือบางๆนะครับไม่ต้องลงเส้นหนานะครับ ลงเส้นหนานะครับลงเส้นเต็มบางไว้นะครับเราก็จะได้เส้นบางๆไว้นะครับ ทีนี้พอเราได้เส้นบางๆเสร็จแล้วนะครับเส้นแรกนะครับ เราก็สร้าง อีกเส้นหนึ่งนะครับระยะเท่ากับชิ้นงานของเรานะครับก็คือ60มิลลิเมตรนะครับเราก็วัดระยะจากเส้นตรงที่เราสร้างในแนวนอนเมื่อกี้นี้นะครับวัดระยะมา60มิล ก็ mark ไว้นะครับ ทำ mark สองฝั่งนะครับ mark สองฝั่งเพื่อให้ เราสามารถหาจุดตัดของเส้นตรงได้นะครับก็ mark สองฝั่ง เสร็จแล้วเราก็สร้าง นะครับ เส้นตรงตัดจุด mark ทั้ง2จุดของเรานะครับ ดูระยะดีๆนะครับ เสร็จปุ๊บเราก็ ขีดเส้นฮะเอาเป็นเส้นเต็มบางเหมือนเดิมนะครับ ไม่ต้องลงเส้นให้มัน เต็มหนาให้มันทึบนะครับ ให้เป็นเส้นดำนะครับ เราค่อยเก็บรายละเอียดที่หลังนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อได้แล้วนะครับ เมื่อได้แล้ว เราก็ต้องสร้างเส้น แนวตั้งของเราขึ้นมาสัก1เส้นก่อนนะครับ ซึ่งนะครับการที่เราจะสร้างเส้นแนวตั้งสัก1เส้นเนี่ยครูอยากให้เรา นะครับ ดูระยะชิ้นกรอบของกระดาษของเรานะครับ กรอบของกระดาษของเราเนี่ยนะครับของครูมัน185 มิลลิเมตรนะครับ ซึ่ง ครึ่งหนึ่งนะครับ ครึ่งหนึ่งก็ อยู่ที่ 90 นะครับ 92.5 นะครับ ครูก็เอาที่ 90 95 95 นะครับ 95 ครูวัดที่ 95 นะครับ จากกรอบนะครับ วัดเข้ามา 95 มิลลิเมตรนะครับ ก็วัด 2 จุดนะครับ 95 มิลลิเมตร นะครับ พอเราได้เส้น 95 มิลลิเมตรแล้วนะครับ เราก็ ขีดเส้นบางๆ เต็มบางไว้หน่อยนะครับ เต็มบางไว้หน่อย ลากผ่านเลยนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเส้นแบ่งครึ่ง นะครับของชิ้นงานของเรา แล้วก็มันจะทำให้ชิ้นงานของเรา balance ระหว่างขวาและซ้ายอยู่ในกรอบของกระดาษนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็วัดระยะนะครับ มัน 60 มิลลิเมตรถูกไหมครับ เราก็วัดออกครึ่งละ 30 นะครับ จากจุดกึ่งกลางนะครับ จากจุดกึ่งกลางที่เราสร้างนะครับ เส้นกึ่งกลางนะครับ เราก็ mark ไว้ เมื่อได้แล้วก็ mark ไว้นะครับ เอาไว้ที่จุดกึ่งกลางไว้ที่เลข 3 เลยนะครับ เลข 3 เลยก็คือ 30 มิลนะครับ แล้วก็ mark 2ฝั่ง นะครับ mark 2ฝั่งนะครับ อันด้านบนด้วยนะครับทำด้านบนด้วย นะครับ 2ฝั่งนะครับ 1 และ 2 นะครับ พอได้แล้วนะครับ เราก็สร้างเส้นลากผ่านจุดตัดทั้ง บนและล่างนะครับ ที่เราสร้างขึ้นมานะครับ เต็มบางเหมือนเดิมนะครับ ครูไม่ให้ ขีดเส้นเต็มหนา ตั้งแต่ที่แรกเลยนะครับ เราต้องได้เต็มบางมาก่อน นะครับ ถ้าเราขีดเส้น ทึบหรือเส้นเต็มหนาทีแรกเลย ตั้งแต่แรกเลยนะครับ มันจะทำให้ นะครับ งานของเราอะนะครับ มันเปื้อนมันดำขึ้นมานะครับ ฉะนั้นนะครับ ก็พยายามนะครับ พยายามทำให้มันสวยนะครับทีนี้นะครับ เมื่อเราได้กรอบของชิ้นงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับ เราก็จะได้กรอบเป็นกรอบสี่เหลี่ยมนะครับของชิ้นงานของเรา นะครับ เมื่อได้กรอบสี่เหลี่ยมแล้วเราจะมาทำบ่าตรงนี้กันก่อน บ่าทั้งสองฝั่งนะครับ ก็คือ มานี่นะครับ จาก เส้นด้านล่างเนี่ยด้านบนเนี่ย24 มิลลิเมตรนะครับ เราก็หาระยะนะครับ 24 มิล ครับ เราก็ ดูระยะกับเส้นดีๆนะครับ จะได้ไม่พลาดนะครับ 24 มิลก็ mark ไว้ นะครับครูก็ mark ไว้ ฝั่งนี้ก็ต้องทำเช่นเดียวกันนะครับ 24 มิลนะครับ ก็ mark ไว้ ด้านบนนะครับก็ 24 มิลเช่นเดียวกันนะครับ นะครับด้านล่างด้านบนอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็ 24 มิลเช่นเดียวกัน 24 นะครับ เมื่อได้ 24 ทั้งสองฝั่งแล้วนะครับเราก็ใช้ตัว ไม้ทะเลของเรานี่แหละนะครับ ลากผ่านนะครับลากผ่าน ทั้ง2จุดนะครับไม่ต้องผ่านตัดทั้งหมดก็ได้นะครับ เอามาแค่ ระยะ แค่นี้นะฮะแค่นี้เลย นะครับทำ ด้านบนด้วยนะครับ แล้วก็ลากแค่นี้ นะครับลากแค่นี้นะครับเพราะว่า บ่าสองฝั่งเราไงครับมันมีแค่ลึกลงมาแค่ ตอนนี้ลึกมาแค่10 มิลนะครับลึกแค่10 มิลนะครับเราก็ ทีนี้นะครับ เราก็จะสร้างเส้นตัดตรงนี้นะครับที่ระยะ10 มิลถูกไหมครับเราก็วัดระยะเข้ามานะครับ10 มิล ก็ mark นะครับ10 มิลก็ mark นะครับก็ ขีดเส้นตัดครับ เต็มบางก่อนทุกครั้งนะครับจะไม่ลงเต็มหนานะครับครูเน้นเลยนะครับเพราะว่ามันจะช่วยให้งานของเรามัน ไม่เปื้อนนะครับมันไม่เปื้อนมันไม่ต้องลบเยอะ นะครับถ้าเป็นไปได้นะครับนักเรียนนะครับครูอยากให้ ใช้กระดาษแข็งนะครับพอเวลาเรา ลบ นะครับหรือผิดพลาดมานะครับ กระดาษของเรามันจะไม่ย่นมันจะไม่ฉีกแล้วก็ไม่ขาดนะครับ เห็นไหมครับเราก็จะได้บ่า 2 บ่าซ้ายขวานะครับซ้ายขวา ทีนี้นะครับ เราก็จะมาทำ เส้น นะครับ ตรงนี้กัน เส้นตรงนี้กันนะครับซึ่งระยะนะครับเส้นเฉียงตรงนี้นะครับก็คือวัดจากขอบด้าน เส้นตรงด้านขวาและซ้ายเนี่ยเข้ามา 12 มิล นะครับ12 มิลนะครับแล้วก็จะทำมุมลงมาเนี่ยนะครับ ก็คือทำมุม 45 องศาลงมานะครับแล้วระยะพวกนี้นะครับก็จะเรามาสร้างกันนะครับทีนี้ เราก็ มาเริ่มกันเลยนะครับ เราก็วัดระยะก่อนนะครับจากขอบ ด้านขวาหรือซ้ายก่อนก็ได้นะครับวัดระยะมาที่ 12 มิลลิเมตรนะครับได้ก็ mark ไว้นะครับ mark ไว้ ตรงนี้ก็ 12 มิลครับ ก็ mark นะครับ 12 นะครับด้านล่างด้วยนะครับ 12 มิล นะครับตรงนี้ก็ 12 มิลนะครับ mark ไว้ก่อนครับเนี่ยเห็นไหมครับก็จะได้4จุดนะครับ12 มิล 12 มิล 12 มิล ทีเนี้ยนะครับ เส้นที่จะถูกตัดเข้าไปนะครับ45 องศาเนี่ยนะครับเส้นแรกนะครับครูก็จะใช้ตัว ไม้เซตสามเหลี่ยมนะครับที่เป็นเซต45นะครับเซต45นะครับมันมี2ตัวนะครับ นะครับตัวนี้จะเป็น เซตสามเหลี่ยม45 องศานะครับเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะมี2อันใช่ไหมครับเซตสามเหลี่ยมเดี๋ยวต่อ1เซตมี2ชิ้นนะครับชิ้นแรกคือ45ชิ้นที่2นะครับนะฮะ มุมมันไม่เท่ากันนะครับชิ้นที่2ก็จะเป็น30กับ60นะครับ แล้วเราจะใช้ตัวเซต45เนี่ย สร้างเส้น นะครับครูก็ใช้ตัว นะครับ ตัวขอบ นะครับของตัวเซต45 องศาเนี่ยนะครับ ขอบด้านข้างด้านใดด้านหนึ่งนะครับ ให้มันแนบไปกับเส้นตรงนะครับที่เราสร้างขึ้นมาเป็นกรอบ ของกระดาษของเรานะครับ แล้วเราก็ นะครับ เอา นี่นะฮะ ขอบของไม้เซตสามเหลี่ยมนะครับ ทำระนาบเป็นเส้นตรงกับขอบของ กรอบที่เราตีขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ใช้อีกด้านหนึ่งครับนะครับ ให้มันพอดีกับจุดที่เรา mark ไว้ 12 มิลลิเมตรนะครับ แล้วเราก็ลากเส้นบางๆไปครับ ตาม รอยไป นะครับ ตามรอยไป ก็จะได้เส้น 45 องศานะครับ เราก็ทำอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ทำอีกฝั่งหนึ่ง ให้พอดีกับจุดที่เรา mark นะครับ ให้พอดีกับจุดที่เรา mark เมื่อพอดีแล้วนะครับ เราก็ค่อย ขีดเส้นเต็มบางไปนะครับ ขีดเส้นเต็มบางไปนะครับ มันก็จะ ทำมุมเข้าไปหากันนะครับ ทีนี้นะครับ อันนี้ คือวิธีที่1นะครับ ที่ ใครมีไม้เซต สามเหลี่ยมนะครับ แต่นะครับวิธีที่2นะครับ ครูจะทำด้านบนนี้นะครับสำหรับคนที่ไม่มีไม้เซตสามเหลี่ยมนะครับ เราก็มาดูกันว่าเราจะทำยังไงนะครับ ขั้นแรกนะครับ ระยะของมันนะครับ ก็คือจาก เส้นเฉียงมาเนี้ยนะครับ ก็คือ 14.5 เราก็ต้องหาระยะ 14.5 ของมันก่อนนะครับ หาระยะ 14.5 ก่อน นะครับ เราก็ วัดระยะ 14.5 นะครับ เราก็สร้าง นะครับจุด 14.5 ขึ้นมานะครับ มาร์ค 14.5 ขึ้นมา 14.5 นะครับ ก็ mark ไว้ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็ mark เช่นเดียวกันนะครับ 14.5 พยายามนะครับ ช้าๆนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ ช้าๆไม่ต้องรีบ เสร็จแล้วเราก็ สร้างเส้นตรงขึ้นมาสักเส้นหนึ่งนะครับ เส้นตรงมาเส้นหนึ่ง เส้นเต็มบางเหมือนเดิมนะ ครับ ไม่ต้องยาวทั้งหมดนะครับ เอาแค่กึ่งกลางนะครับ เอาแค่จุดกึ่งกลาง นะครับ เอาแค่จุดกึ่งกลางก็พอ นะครับ เสร็จแล้วจุดกึ่งกลางเนี่ยนะครับ เราก็มาดูอีกนะครับ ว่าระยะนะครับ เส้นกึ่งกลางของเราเนี่ยมันเท่าไหร่นะครับ มันก็คือ 7 มิลนะครับ ฉะนั้นนะครับ เส้นกึ่งกลางที่เราสร้างเมื่อกี้เนี่ยคือเส้นตรงเส้นนี้นะครับ เพื่อหาจุดตัดจุดนี้ นะครับ เพื่อหาจุดตัดจุดนี้เพื่อจะสร้างเส้น ไปเชื่อม กับด้านบนนะครับ ฉะนั้นนะครับเราก็วัดระยะจากเส้นตรงนี้แหละนะครับ 3.5 นะครับ ฝั่งละ 3.5 นะครับ ครูก็ หาระยะนะครับ 3.5 นะครับ 3.5 เราก็มาร์ค นะครับ ฝั่งนี้ก็กลายเป็น 7 แล้วก็ mark ไว้ นะครับ เราก็จะได้จุดตัดทั้ง2จุดนะครับ เราก็ ใช้ตัว ไม้บรรทัดของเรานี่แหละนะครับ ลากเส้นนะครับ จุดตัดทั้ง2จุด นะครับ จุดตัดทั้ง2จุดนะครับ เต็มบางเหมือนเดิมนะครับ ไม่ใช้เต็มหนานะครับ ใช้เต็มบางเหมือนเดิม ไม่ใช้เต็มหนานะครับ เสร็จแล้วเห็นไหมครับ เราก็จะได้เส้นที่ทำมุม 45 เหมือนกับด้านล่างเลย โดยที่เราไม่ต้องใช้ไม้เซตสามเหลี่ยมนะครับ ทีนี้นะครับเราก็เหลือที่ ตัวร่องตรงนี้นะครับ ตรงร่องตรงนี้ก็คือลึกลงมา 10 มิลใช่ไหมครับ เราก็สร้างเลยนะครับ ก็สร้างเลยวัดระยะลงมา 10 มิลนะครับ วัดระยะลงมา 10 มิล 10 มิลนะครับ เอาสัก2จุดก็ได้นะครับ จากเส้นด้านบนนะครับ 10 มิล เราได้จุดตัดนะครับ เราก็สร้างจุดตัด 10 มิล นะครับ 10 มิล ขึ้นมา เส้นเต็มบางครับ เส้นเต็มบางเหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ช่องตรงนี้ก็เหมือนเดิมครับ 7 มิลนะครับ 7 มิล แล้วก็ 3.5 เท่าเดิมครับ 3.5 นะครับ ดูระยะดีๆนะครับ มันจะได้ไม่พลาดนะครับ ก็ mark นะครับ เสร็จแล้วเราก็สร้างเส้นตัดขึ้นมา จุดทั้ง2จุดนะครับ นะครับ เราก็จะได้ ชุดนี้ไปนะครับ เราก็มาทำด้านล่าง นะครับ ด้านล่างเราก็ทำเหมือนด้านบนนี่แหละนะครับ ก็คือ นะครับ วัดระยะเข้ามานะครับ 14.5 แล้วก็สร้างเส้นตรงนะครับ 14.5 มาร์กไว้นะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ 14.5 แล้วก็ mark ไว้ พอ mark เสร็จนะครับ เราก็ลากเส้นตรงผ่านเลย นะครับ ลากเส้นตรงผ่านเลย ลากเส้นตรงผ่านนะครับ พอลากเส้นตรงผ่านนะครับ เราก็วัด ลงจากเส้นตรงนี้ลงไปที่ 10 มิลนะครับ วัดลงไปอีก 10 มิล ครับพยายามทำ2จุดนะครับเราจะได้ เส้นที่เราต้องการขีดนะครับก็ลากผ่าน นะครับลากผ่านเสร็จแล้วเราก็ใช้ ตัวนี้ได้เลยนะครับ จากด้านบนนี่แหละจากชุดด้านบนเนี่ยนะครับ ลากเส้นตัดมา พยายามให้มันทำ เส้นตรงให้มันตรงกับ ระยะนะครับให้ตรงกับไม้บรรทัดของเรานะครับ ให้ตรงที่สุดนะให้ตรงที่สุดเราก็ลากเลย นะครับสองฝั่งครับ เราก็ลากเลย นะครับ พอลากเสร็จแล้วนะครับเราก็จะได้นะครับ ตัวชิ้นงานของเราออกมานะครับเป็นเส้นเต็มบางทั้งหมดเลยนะครับเป็นเส้นเต็มบางทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ มาดูนะครับตัวใบงาน เห็นไหมครับมันก็จะเหมือนกับตัวใบงานของเราเลย นะครับทีนี้นะครับเมื่อเราได้ นะครับตัวสเก็ตของเราเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ทำการนะครับลงเส้นเต็มหนา นะครับลงมือทำการลงเส้นครับผม ครับเมื่อเราลงเส้นเต็มหนานะครับแล้วก็เราลบบางเส้น นะครับที่เป็นเส้นเต็มบางออกไปนะครับชิ้นงานของเราก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ชิ้นงานของเราก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับเมื่อเราได้ชิ้นงานออกมาแล้วนะครับเราก็เหลือนะครับการ ให้ขนาด นะครับการให้ขนาดนะครับให้ได้ขนาดตาม ในใบงานนะครับขนาดตามใบงาน นะครับก็จะมี นะครับเส้นนะครับช่วย บอกขนาดนะครับเส้นบอกขนาดแล้วก็ตัวเลขบอกขนาด นะครับแล้วก็ตัวเลขเส้นบอกมุมนะครับบอกมุมเราใช้ ตัวเพจวงกลมนะครับในการเขียนเส้นตรงนี้ก็ได้ไหมครับ นะครับเราจะใช้เพจวงกลมในการสร้างเส้นนะครับช่วยบอกขนาดของ มุมของเส้นนะครับเราก็เริ่ม สร้างนะครับแล้วก็เขียนเส้นบอกขนาดครับผม นะครับเมื่อเราลง เส้นเต็มหนาของใบงานนะครับแล้วก็เขียนเส้น บอกขนาดนะครับเส้นช่วยบอกขนาดหัวลูกศรอะไรต่างๆนะครับชิ้นงานของเราก็จะออกมาเป็นแบบนี้ นะครับทำเก็บรายละเอียด ให้ดีนะครับให้สวยงามอย่าให้มีรอยดำรอยเปื้อนของกระดาษนะครับพยายามให้มันสวยที่สุดนะครับเพื่อจะได้คะแนน ได้เยอะที่สุดกับครูนะครับเสร็จปุ๊บนะครับเมื่อเรา เขียนเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ ต้อง เขียนนะครับ ผู้เขียน นะครับ ผู้ตรวจผู้ออกแบบนะครับ มาตราส่วนเป็น1ต่อ1นะครับ วันนี้หมายเลขแบบเป็น 005 นะครับ หมายเลขแบบเป็น 005 นะครับ ให้เราเขียนให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องมาเก็บงานเก็บรายละเอียดทีหลังนะครับยังไงก็ขอให้นักศึกษานะครับทำงานส่งครูด้วยนะครับ